ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาไหลซ้ำมา
ไอ้มึงวิ่งถูกเนี่ยตบไร
โหลพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยิน
ผมไม่หลุดพี่ไม่เตือนผมเลย
แล้วกูจะรู้ไหมไม่หลุดไม่เห็นกูจะได้รู้ไหมมึงอยู่ทางไหน
ไอ้ผมเอามอนให้ไป
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่หน้าสุดแล้ว
ตาอยู่ไหน
โอเคไหลน็อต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 
ไอ้เนี้ยมึงมาสตาร์ที่
หาอยู่
เขามั่นใจตาร์ไม่ต้องเล่นภาษาก็ได้เขามั่นใจ
ไหลน็อตไหลน็อตโอเคครับหน่อยโอเครอไหลซ้ำมาปฏิวันไหลซ้ำปฏิวันลุกซ้ำปฏิวัน
บอม
เกตเสา5 4 3 2 1ปฏิวันเกตเสาปฏิวันเกตเสาปฏิวัน
อยู่ที่ปิงนะ
แบ็กน็อตเวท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 คีเดบิวเรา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 โอเครอ
จะเหยียบเขาจะเหยียบ
โอเครอคีเดบิวเราคือโอเคปฏิวันปฏิสองลูกเสาเสาเซคันเกต
บอมพออยู่เวฟบอมพออยู่เวฟ
2 1 เซคันเซคันเซคันเกตเสาโอเคแบ็คเวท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 โฮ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 ปฏิวันไหลเข้าไหลเข้าบอกอิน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 ลูกเสาลูกเสาไอ้เกตเสา5
เอาแล้วล่าง
4
บอมเข้าบอมไปเกต
1เกตเสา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 โอเคแบ็คน็อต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 ตามผมเลย
บอมเสา เสาล่าง
follow ผม follow ผม
ตีบอลมันตายปะฆ่าตีบอลมัน
ไหลน็อตโอเค
ไหลน็อต
โอเคโอเคโฮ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 ตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้โอเคโอเคไหลเสามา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 ไหลเสาลุกอีโอเคลุกอีลุกอีฟูเกตอี5 4 3 2 1ฟูเกตอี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 โอเคแบ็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 คน็อตเวทแบ็คน็อตเวทแบ็คน็อตเวทคนตามไม่ทันแบ็คน็อตเวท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 มูฟมูฟน็อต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 
หลงครับอย่าหลงอย่าหลง
มูฟน็อตมูฟน็อต
เดสแต็ก
คีดับคี
เดสแต็กเดสแต็กเดสแต็ก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนโอเครับรับรับไหลเสามาไหลเสามาไหลเสามาหนึ่งไหลเสามาไหลเสามา
วีเวอร์เข้าวีเวอร์เข้าวีเวอร์เข้า
รอรอรอปฏิวัติลูกเสาปฏิวัติลูกเสาปฏิวัติ
ขอทิศหน่อยครับขอทิศหน่อย
4 3
บอมมีปิ้งตายบอมมีปิ้งตายสวย
ปฏิวัติเกตเสาปฏิวัติเกตเสาปฏิวัติเกตเสาแบ็คแบ็คแบ็คปฏิสองรอปฏิสองรอ
รอเขาแบ
ปฏิสองรอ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 เหยียบอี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 เหยียบเหยียบฟูลเกตอี5
บี
4 3 2 1ฟูลเกตอีฟูลเกตอีฟูลเกตอีขอดาเมจขอดาเมจโอเคแบ็คแบ็คเวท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 โอเค
มากลับมานิดนึง
ไหลซ้ำมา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 ที่วันรอที่วันรอไหลซ้ำมาลุกลุกเสาลุกเสาไหลซ้ำมาเหยียบ
เขาถอยหรือยังไง
เหยียบเสามาเขาถอยเขาถอยโอเคลุกเสาอีลุกเสาอีฟูลเกตเสาอี
เอาอีทรวบหน่อย
4 3 2 1ฟูลเกตเสาอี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 โอเครอรอรอแบ็คเวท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 
มากลับมา
แบ็คเวท
กลับมา
กลับมากลับมากลับมา
มานิดนึง
แบ็คแบ็คเวทแบ็คเวทแบ็คเวทโอเค
มีเกียร์วิ่งด้วยกัน
ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมา QW ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาเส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 า QW ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาโอเครอรอหน้าลึกหน้าลึกกลับมาเขาแบ็ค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 โอเคลุกอีทไหลไหลไหลมาเต็บมา
อีทมาอีทมาอีทมาดูช็อตหน่อย
ไหลมาลุกจับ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 แทงขัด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 ลุกหน้าประตูรอ
ตู้ตรงช้างอ่ะ
ประตู5 4 3 2 1ฟูเกนน้ำประตูฟูเกนน้ำประตูฟูเกนน้ำประตู
กลับมากลับไม่ไหว
แบ็ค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 เวทแบ็ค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 เวทยาวยาวยาวเวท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 ยาวก่อนเวทยาวก่อน
กลับมากลับมากลับมาเข้าตู้มาหน้าตู้มา
เวทยาวก่อนเวทยาวก่อนระวังหน้าระวังหน้าโอเครอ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 
โหล
เกียร์หน้าไปแล้ว
ไหลไหลไหลไม่ไหลวัดไหลไหลอีกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคน
โอเคดูดูเขาหน่อยไหลอีกมาไหลอีกมาโอเครอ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 ปฏิวัติลุกอีทปฏิวัติลุกอีท5 4 3 2ปฏิวัติลุกอีทคัดแทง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  โอเคแบ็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 ครอรับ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 ที่สองฟูเกตเขา สี่
ตู้นะตู้นะตู้
แบ็คเวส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 ด่วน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 รับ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 แบ็คเวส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 รอรอรอ
เออสตาร์ทไปไม่ได้วนไปที่ประตูนอนอีสวยกว่าตรงนี้เล่นยากมาก
ไหลเวสมาไหลเวสมาไหลเวส
มาฆ่าตีบอลมันมาฆ่าตีบอลมัน
โอเคลูกเวสลูกเวสปฏิวันเกตเวส5 4 3 2 เกตเวสเกตเวสคัดคัดคัด คัดคัด
เข้าออกมา
มันออกมันออกเราประสาท
โอเคไหลเวสมาไหลเวสมา ไหลเวสมา ไหลเวสมาโอเคไหลเวสมาไหลเวสมาโอเคไหลไหลไหลยิ้มมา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  รอรอรอคิวคิวไหลเวสมูเวส มูเวสมูเวสครับผมนะครับผมนะมูเวส
ช็อตหน่อยฮัลโหล
ไหนร้อนมาไหนร้อน
เจอแล้วเจอแล้ว
กลับมา
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่อยู่ไกลสัตว์เลยด้วย
เจอแล้ว
โมเกียยาว
ปิ้ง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 
เจอแล้ว
ไหลนอนยิ้มมาไหลไหลยิ้มมาไหล
เจอแล้วเจอแล้ว
มุกตามมามุกตาม
เจอแล้วเจอแล้ว
ขับโชว์มาขับโชว์
ไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว
มุกเซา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  มุกเซามุกเซา โอเครอรอรอ
ตามเมเซอร์ตามเมเซอร์ตามเมเซอร์หน่อยตามเมเซอร์หน่อย
ลูกเซาลูกเซาลูกเซา โอเค
คัดแทงมันคัดแทง
คัด
อยู่ซ้ายซ้ายหินซ้ายหินเยอะ
รอรอรอโฮโฮ
สตาร์กำลังเข้าหลังมันอะมันกำลังวนหลังมาสตาร์ทอะ
4 3 2
ถอยหลังมาเลยน่ะ
เสาเวส
ใช่ใช่ใช่
วันที่วัน
มันหันหัวไปหาสตาร์ทแล้วมันหันหัวไปหาสตาร์ทแล้ว
แบ็คอีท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 รอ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 
มันหันหัวไปแล้วมันหันหัวไปแล้ว
แบ็คอีทแบ็คอีทแบ็คอีทรอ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  รอรอรอลูกเสาลูกเสาไปที่สองลูกเสารอรอรอแบ็คอีทหน่อย
บอมมันอยู่เสาของเซิร์งนะ
ระวังวิปปิ้งดิแบ็คอีทแบ็คอีทแบ็คอีทมาแบ็คอีทมาแบ็คอีทมาฮัลโหลตามผมหน่อยอีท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  อีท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 
เบ็ดมันออกไปจากปราสาทตัด
โอเคอีทอีทอีทไหลไหลอีทมาไหลอีทมาไหลอีทมา ไหลน็อตอีท
มันอ้อมนะบอลมันอ้อม
อ้อมไหนไหลน็อตอีทมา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 
รับปันการเชี่ยวไปแล้ว
ไหลน็อตอีทมา ไหลน็อตอีทมามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเสาไหนเสาไหนเสาโฮตรงนี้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  โฮตรงนี้โฮตรงนี้
ไอ้เหี้ย
โอเค
มันในเกตออกมาแล้วมันในเกตออกมาแล้ว
อัพเต็ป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 
มันชาร์จโลมันตี
เต็ปอัพลูลูรอรอรอเต็ปอัพเต็ปอัพอัพรอรอลุกเสาเวสลุกเสาเวสเกตเสาเวสฟูเกตเสาเวส5 4 3 2 1ฟูเกตเสาเวสฟูเกตเสาเวส
บอมอยู่หน้าประตูบอมอยู่หน้าประตูอยู่เสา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 
แบ็กอีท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 
ระวังกาเซียนระวังกาเซียน
แบ็กอีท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 กลับโชกกลับโชกเติมแบ็กอีทแบ็กอีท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 นะอีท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 อีท
กาลากาลากาลา
ในเรา
สวิตสวิตสวิตระวังระวังสวิต
รับหน่อยรับหน้าหน่อย
ลาอยู่เสาอีครับ
รับแล้วโอเคโฮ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 คิดเวลาคิดเวลาคิดเวลาโอเคคิดลุกเวทรอรอรอเต็มอัพรอรอเสาเสาเสามาเสาหน่อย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 เสาเสาเสา เสาเสาหน่อยเสาหน่อยลุกเวทลุกเวทไปที่วันเกตเวท5 4 3 2เวทตั้งหนึ่งเวทตั้งหนึ่งเวทตั้งหนึ่งโอเคแบ็คเสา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 มาแบ็คเสามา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 ลุกเวทรอรอรอเสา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 ตรงเสาตรง
บอมเรียนพี่ปิงครับ
โอเครอรอบุกเวทบุกเวทไปที่สองเกตเวท
เวทบอมบอมมัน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 
ปฏิบอมเวทเวทเวท
มาเสาเวสเสาเวส
สเวทมาสเวทมาสเวท
บอมคาริเฟล
ไหลสเวตไหลสเวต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 ลิงก์กรุ๊ปกันให้ได้สเวตสเวต มุกเสามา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 เสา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  เสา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 รับหน้าด้วยรับหน้าด้วย
ตรงนี้
โฮโฮตรงนี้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 รอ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 ลุกอีตรงโชกอีตรงโชก5 4 3 2 ฟูลเกตอีโชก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 สวยสวยแบ็กสวิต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 รับหน้าด้วยรับหน้าด้วยแบ็กสวิต
อย่าลงโชก
แบ็กสวิตอย่าลงโชก อย่าลงโชกแบ็กสวิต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 โอเคแบ็กสวิตแบ็กสวิตโฮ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 ตรงนี้โฮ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 ตรงนี้
วิเบอร์ก่อนปิงวิเบอร์ก่อนปิงปิงเหลืองปิงเหลือง
โฮเฮียโฮเลยโอเคลุกอีทลุกอีทสเต็ปอัพสเต็ปอัพสเต็ปอัพฟูลเกตอีท5 4 3 2 1ฟูลเกตอีทฟูลเกตอีทข้างหิน
คารินอตคารินอตอีทคารินอตอีท
โอเคสวยสวยสวยแบ็กสวิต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 รับรับรับด้วยแบ็กสวิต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 รอรอรอโฮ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 เฮียโฮเฮียรอรอแบ็กสวิตแบ็กสวิตแบ็กสวิตมุมสวิตอีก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 โอเคสวยโฮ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 ตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้รอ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 
เขารีเคลียร์เรื่อยๆนะเราเดินไปนะ
ไหลสวิตไหลสวิตไหลสวิตนี่สวิตนี่สวิตนี่สวิตเวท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  โอเคเวทเวทรอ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  รับรับรับสเต็ปอัพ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 ลุกน็อตสเต็ปอัพลุกน็อตลุกน็อตโอเครอรอรอฟูลเกตน็อต5 4 3 2 1ฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อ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 ต
บอมคาเรนบอมไปแล้ว
แบ็คเวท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 แบ็คแบ็คไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาไหลซ้ำมา
ไอ้มึงวิ่งถูกเนี่ยตบไลท์
โหลพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยิน
ผมไม่หลุดพี่ไม่เตือนผมเลย
แล้วกูจะรู้ไหมมึงไม่หลุดไม่เห็นกูจะได้รู้ไหมมึงอยู่ทางไหน
ไอ้ผมเอามอนให้ไป
เขาอยู่ไหน
เขาอยู่หน้าสุดแล้วหน้าสุดแล้ว
ตาอยู่ไหน
โอเคไหลน็อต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 
ไอ้เนี่ยมึงมาแค่พาที่
หาอยู่
เออเขามั่นใจตาร์ทไม่ต้องเล่นภาษาก็ได้เขามั่นใจ
ไหลน็อตไหลน็อตโอเครับหน้าหน่อยโอเครอรอไหลซ้ำมาปฏิวันไหลซ้ำปฏิวันลุกซ้ำปฏิวัน
บอม
เกตเสา5 4 3 2 1ปฏิวันเกตเสาปฏิวันเกตเสาปฏิวัน
อยู่ที่ปิงนะ
แบ็คน็อตเวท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 คีเดบิวเรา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 โอเครอรอรอ
จะเหยียบเขาจะเหยียบ
โอเครอรอคีเดบิวเราคือโอเคปฏิวันปฏิสองลูกเสาเสาเซคันเกต
บอมพออยู่เวฟบอมพออยู่เวฟ
2 1
เอาแล้วล่าง
เซคันเซคันเซคันเสร็จแล้วโอเคแบ็คเวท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 โฮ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 ปฏิวันไหลเข้าไหลเข้าโบอิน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 ลูกเสาลูกเสาไปเกตเสา5 4
บอมเข้าบอมไปเกต
1เกตเสา
บอมเสา
เสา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 
เสาล่าง
เสาโอเคแบ็คน็อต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 ตามผมหน่อย follow ผม follow ผม
ตีบอลมันตายปะค่าตีบอลมัน
ไหลน็อตโอเคโอเคโอเคโฮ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 ตรงนี้โฮโฮโฮตรงนี้โอเคโอเคไหลเสามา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 ไหลเสาลุกอีโอเคลุกอีลุกอีฟูลเกตอี5 4 3 2 1ฟูลเกตอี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 โอเคแบ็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 คน็อตเวทแบ็คน็อตเวทแบ็คน็อตเวทคนตามไม่ทันแบ็คน็อตเวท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 มูฟมูฟน็อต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 
หลงครับอย่าหลงอย่าหลง
มูฟน็อตมูฟน็อตคีเดบิวคีเดบิวคีเดบิว
เดสแตกเดสแตกเดสแตก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน โอเครับรับรับไหลเสามาไหลเสามาไหลเสามา นึงเลยสามารถเลยสามารถ
วีเวอร์เข้าวีเวอร์เข้าวีเวอร์เข้า
รอปฏิวัติลูกเสาปฏิวัติลูกเสาปฏิวัติ
ขอทิศหน่อยครับขอทิศหน่อย
4 3
บอมมีปิ้งตายบอมมีปิ้งตายสวยสวย
ปฏิวัติเกตเสาปฏิวัติเกตเสาปฏิวัติเกตเสาแบ็คแบ็คแบ็คปฏิสองรอบที่สองรอบ
รอคอมแบท
ที่สองรอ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 เหยียบอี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 เหยียบฟูลเกตอี5 4 3 2 1ฟูลเกตอีฟูลเกตอีฟูลเกตอีขอทำมีขอทำมีโอเคแบ็คแบ็คเวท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 โอเค
มากลับมานิดนึง
ไหลซ้ำมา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 
ไหลซ้ำมา
ที่วันล็อกที่วันล็อกไหลซ้ำมาลุกลุกเสาลุกเสาไหลซ้ำมาเหยียบ
เขาถอยหรือยังไง
เหยียบเสามาเขาถอยเขาถอยโอเคลุกเสาอีลุกเสาอีฟูเกตเสาอี
เอาอีทรวบหน่อย
4 3 2 1ฟูเกตเสาอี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 โอเครอรอรอแบ็คเวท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 
มากลับมา
แบ็คเวท
มากลับมา
กลับมากลับมากลับมา
มานิดนึง
แบ็คแบ็คเวทแบ็คเวทแบ็คเวทโอเค
มีเกียร์วิ่งด้วยกัน
ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมา QW ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาเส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 า QW ไหลซ้ำมาไหลซ้ำมาโอเครอรอหน้าลึกหน้าลึกกลับมาเขาแบ็ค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 โอเคลุกอีทไหลไหลไหลมาเตะภาพมา
อีทมาอีทมาอีทมาดูช็อตหน่อย
อีทมาลุกจับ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 แทงคัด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 ลุกหน้าประตูรอ
ตู้ตรงช้างอ่ะ
ประตู5 4 3 2 1ฟูเกนน้ำตูฟูเกนน้ำตูฟูเกนน้ำตู
กลับมากลับไม่ไหว
แบ็ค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 เวทแบ็ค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 เวทยาวยาวยาวเวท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 ยาวก่อนเวทยาวก่อน
กลับมากลับมากลับมาเข้าดูมาหน้าดูมา
เวทยาวก่อนเวทยาวก่อนระวังหน้าระวังหน้าโอเครอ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 
โหลเกียร์หน้าไปแล้ว
เขา
ไหลไหลไหลไม่ไหลวัดไหลไหลมา
ไม่ใช่ไม่ใช่มีคน
โอเคดูดูเขาหน่อยไหลมาไหลมาโอเครอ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 ปฏิวัติลุกอีทปฏิวัติลุกอีท5 4 3 2ปฏิวัติลุกอีทคัดแทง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 โอเคแบ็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 ครอรอรับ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 ปฏิสองฟูเกตเขาสี่
ตู้นะตู้นะตู้
ได้ประตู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 แบ็คเวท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 ดวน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 รับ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 แบ็คเวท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 รอรอรอ
เออสตาร์ทไปไม่ได้วนไปที่ประตูน็อตอีทสวยกว่าตรงนี้เล่นยากมาก
ไหลเวทมาไหลเวทมาไหลเวท
มาฆ่าตีบอมมันมาฆ่าตีบอมมัน
โอเคลูกเวทลูกเวทปฏิวันเกตเวท5 4 3 2 เกตเวทเกตเวทคัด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 
เข้าออกมา
มันออกมันออกมันออกประสาท
โอเคไหลเวทมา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 โอเคไหลเวทมาไหลเวทมาโอเคไหลไหลไหลยิ้มมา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 รอรอรอคิวคิวไหลไหลเวทมูเวทมูเวทมูเวทครับผมนะครับผมนะมูเวท
ช็อตหน่อยฮัลโหล
ไหลร้อนมาไหลร้อน
เจอแล้วเจอแล้ว
กลับมา
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่อยู่ไกลสัตว์เลยด้วย
เจอแล้ว
เราเคลียร์ยาว
ปิ้ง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 
เจอแล้ว
ไหลนอนยิ้มมาไหลไหลยิ้มมาไหล
เจอแล้วเจอแล้ว
มุกตามมามุกตาม
เจอแล้วเจอแล้ว
ขับชงมาขับชง
ไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว
มุกเซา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 โอเครอรอรอ
ตามไปเซิร์ฟตามไปเซิร์ฟตามไปเซิร์ฟหน่อยตามไปเซิร์ฟหน่อย
ลูกเซาลูกเซาลูกเซาโอเค
คัดแทงมันคัดแทง
อยู่ซ้ายซ้ายหินซ้ายหินเยอะ
รอรอรอโฮโฮ
สตาร์ทกำลังเข้าหลังมันอะมันกำลังวนหลังมาสตาร์ทอะ
4 3 2
ถอยหลังมาเลยน่ะ
สเวท
ใช่ใช่ใช่
วัน
มันหันหัวไปหาสตาร์ทแล้วมันหันหัวไปหาสตาร์ทแล้ว
แบ็คอีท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 รอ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 
มันหันหัวไปแล้วมันหันหัวไปแล้ว
แบ็คอีทแบ็คอีทแบ็คอีทรอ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 ลูกเสาลูกเสาไปที่สองลูกเสารอรอรอแบ็คอีทหน่อย
บอมมันอยู่เสาของเซิร์งนะ
ระวังวิปปิ้งดิแบ็คอีทแบ็คอีทแบ็คอีทมาแบ็คอีทมาแบ็คอีทมาฮัลโหลตามผมหน่อยอีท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 
เบ็ดมันออกไปจากปราสาทตา
โอเคอีทอีทอีทไหลไหลอีทมาไหลอีทมาไหลอีทมา ไหลน็อตอีท
บอมมันอ้อมนะบอมมันอ้อม
เอาไหนไหลน็อตอีทนะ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 
รับปันกาเชียวไปแล้ว
ไหลน็อตอีทมา ไหลน็อตอีทมามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเซาไหนเซาไหนเซา
บอมอยู่ไหน
โฮตรงนี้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  โฮตรงนี้โฮตรงนี้
ไอ้เหี้ย
โอเค
มันในเกตออกมาแล้วมันในเกตออกมาแล้ว
อัพเต็ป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 
มันชาร์จโลมันโดนจี
เต็ปอัพลูลูรอรอรอเต็ปอัพเต็ปอัพอัพรอรอลุกเซาเวสลุกเซาเวสเกตเซาเวสฟูเกตเซาเวส5 4 3 2 1ฟูเกตเซาเวสฟูเกตเซาเวส
บอมอยู่หน้าประตูบอมอยู่หน้าประตูอยู่เสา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 
แบ็กอีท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 
ระวังกาเซียนระวังกาเซียน
แบ็กอีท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 กลับโชกกลับโชกเดิมแบ็กอีทแบ็กอีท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 นะอีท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 อีท
กาลากาลากาลาในเรา
สวิตสวิตสวิตระวังระวังสวิต
รับหน่อยรับหน้าหน่อย
ลาอยู่เสาอีครับ
เอาโอเคโฮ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 คีดเวเราคีดเวเราคีดเวเราโอเคคีดลุกเวทรอรอรอเต็มอัพรอรอเสาเสาเสามาเสาหน่อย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 เสาเสาเสา เสาเสาหน่อยเสาหน่อยลุกเวทลุกเวทที่วันเกตเวท5 4 3 2 1เวทตั้งเวทตั้งเวทตั้งโอเคแบ็กเซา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 มาแบ็กเซามาเสามาเสามาเสามามุกเวทรอรอรอเสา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 ตรงเสาตรง
บอมคาเรนที่ปิงครับ
โอเครอรอมุกเวทมุกเวทไปที่สองเกตเวท
เวทบอมบอมมัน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 
ปฏิบอมเวทเวทเวท
มาเสาเวสเสาเวส
สเวทมาสเวทมาสเวท
บอมคาเรนเฟล
ไหลสเวทไหลสเวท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 ลิงกรุ๊ปกันให้ได้สเวทสเวท มุกเสามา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 เสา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  เสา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 รับหน้าด้วยรับหน้าด้วย
ตรงนี้
โฮโฮตรงนี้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 รอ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 ลุกอีทตรงโชกอีทตรงโชก5 4 3 2ฟูลเกตอีโชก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 สวยสวยแบ็กสวิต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 รับหน้าด้วยรับหน้าด้วยแบ็กสวิต
อย่าลงโจ๊ก
แบ็กสวิตอย่าลงโชก อย่าลงโชกแบ็กสวิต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 โอเคแบ็กสวิตแบ็กสวิตโฮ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 ตรงนี้โฮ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 ตรงนี้
วิเวอร์ก่อนปิงวิเวอร์ก่อนปิงปิงเหลืองปิงเหลือง
โฮเฮียโฮเฮียโอเคลุกอีทลุกอีทสเต็ปอัพสเต็ปอัพสเต็ปอัพฟูลเกตอีท5 4 3 2 1ฟูลเกตอีทฟูลเกตอีทข้างนี้
คารินอตคารินอตอีทคารินอตอีท
โอเคสวยสวยสวยแบ็กสวิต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 รับรับรับด้วยแบ็กสวิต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 รอรอรอโฮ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 เฮียโฮเฮียรอรอแบ็กสวิตแบ็กสวิตแบ็กสวิตมุมสวิตอีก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 โอเคสวยโฮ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 ตรงนี้โฮตรงนี้โฮตรงนี้รอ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 
เขารีเคลียร์เรื่อยๆนะเราเดินไปนะ
ไหลสวิตไหลสวิตไหลสวิตนี่สวิตนี่สวิตนี่สวิตเวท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  โอเคเวทเวทรอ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  รับรับรับสเต็ปอัพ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 ลุกน็อตสเต็ปอัพลุกน็อตลุกน็อตโอเครอรอรอฟูลเกตน็อต5 4 3 2 1ฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อตฟูลเกตน็อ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 ต
บอมคาเรนบอมไปแล้ว
แบ็กเวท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 แบ็กแบ็กน็อตเวทมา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 